Fuck you, fuck you very, very much.
ครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Rocker RPG Channel ครับผมวันนี้จะมาแจกตัวเกม minecraft นะผม Play Launcher นะครับผมตัวนี้เป็น Launcher รูปแบบทุกเวอร์ชันนะครับผมก่อน 1.0 ก็อย่างนี้ครับเนี่ยเปิดมาแล้วก็จะได้แบบนี้ครับ แล้วก็ต้องเปิด 2 นิ้วก่อนนะครับผมถึงจะได้เวอร์ชันที่นั่นแหละต่ำมากๆเลยครับผมก่อน 1.0 ก็มีครับผมเห็นไหมก่อน 1.0 ก่อน Beta Alpha Omega เออไม่ใช่ Omega ไม่มีครับ อันนี้คือ Play Classic ครับ แล้วก็ Classic Survival Test นี่คือทดสอบเป็นเวอร์ชันทดสอบโหมดเอาชีวิตรอดนะครับผม มันไม่มีกล่องอะไรไม่รู้ ไม่มีที่เก็บของนะครับผม ก็ Infinity Dev นะครับ ส่วน In Depth นี่ต้องหาโหลดเอานะครับผม เพราะผมไม่แจกครับเนี่ย Alpha Beta 1.0 ไปเรื่อยครับผมเห็นไหม1.10 ก็มีครับผม 1.10.2 นะครับผม นะครับผมก็มีตามนี้เลยครับ ก็จะเปลี่ยนชื่อก็กดตรงนี้ครับนะครับ กดตรงนี้ครับ ที่ขึ้นนี้ครับผมก็พิมพ์ชื่อไปครับผม ใครมีไอดีแท้ก็กดพรีเมียมแล้วกดชื่อแล้วก็รหัสครับผม เสร็จแล้วก็กดตรงนี้ครับ โอเคนะครับผม รอสักครู่ครับ โอเคนะครับ ได้แล้วครับ แล้วก็กดตรงนี้เพื่อเล่นนะครับผม ผมขอบอกเลยครับว่าต้อง100ซับก่อนครับ ผมถึงจะแจกนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์วิดีโอของผมด้วยนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
Outside in the all black drop. 10 rolled up when I'm out. Say they all wanna live, but I.